เสื้อสีขาวค่ะ คุณลูกค้า เสื้อสีขาวรุ่นนี้เป็นผ้าคัตตอนนะคะ คุณลูกค้า ผ้าคัตตอนเนื้อบางใส่สบายค่ะ ซักง่ายดูแลง่ายเป็นผ้าโปร่งนะคะ คุณลูกค้าผ้าพื้น มีลายเส้นในตัวเล็กๆนะคะ คุณลูกค้ามองแทบไม่ค่อยเห็นนะคะ ทรงความยาวอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสอง ครึ่งนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ มีซับในเป็นผ้าคอตตอนเช่นเดียวนะเช่นเดียวกันค่ะ เย็บติดนะคะ detail ตัวนี้เป็นเสื้อทรงคอกลม คอถือว่าค่อนข้างกว้างนะคะ คุณลูกค้าคอไม่แคบนะคะ มีกระดุมหลังหนึ่งเม็ดนะคะ คุณลูกค้ากระดุมหลังหนึ่งเม็ดนะคะ ช่วง detail ลำตัวนะคะ แต่งทริมกราฟิกอะค่ะ คุณลูกค้า เป็น detail นะคะ ช่วงไหล่ ช่วงวีนี่จะทำให้เราดูเหมือนทำทำให้เราดูเพรียวด้วยนะคะ มีเส้นคัดเส้นตัดจากทริมอะค่ะ คุณลูกค้า ส่วนทรงแขนนะคะ เป็นทรงทรงแขนค่อนข้างกว้างนะคะ ปลายแขน smock นะคะสามส่วนนะคะ แล้วก็มีการแต่งทริมนะคะ ชิ้นต่อชิ้นนะคะ นี่นะคะ แต่งทริมนะคะ เขาเรียกทริมกราฟิกค่ะ สีที่สองนะคะ คุณลูกค้า สีที่สองเป็นสีม่วงนะคะ คุณลูกค้าเพนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S อกสามสิบหกสะโพกสี่สิบ ความยาว ยี่สิบสอง ครึ่งนะคะ มีซับในเป็นผ้าคัตตอนเย็บติดนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนสามส่วนนะคะ ผ้าคัตตอนมีลายริ้วในตัวนะคะ ลายริ้วมองเห็นใช่ไหมคะ คุณลูกค้า detail คอกลมมีกระดุมหลังหนึ่งเม็ดนะคะ แต่งแทรกทริมกราฟิกนะคะ คุณลูกค้า ใส่ได้ง่ายๆเรียบๆใส่ทำงานใส่ได้หลายโอกาสค่ะ คุณลูกค้านำมาใส่เข้าไปในกางเกงกระโปรงก็ได้นะคะ มีห้าไซส์นะคะ คุณลูกค้า สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเพนีใส่สีสุดท้ายให้ชมนะคะ สักครู่นะคะ สีที่สามสีดำค่ะ คุณลูกค้า เสื้อคัตตอนริ้วในตัวนะคะ สีดำนะคะ แขนสามส่วนไป แขน smock นะคะเพนีใส่ไซส์ S อกสามสิบหกนะคะเพนีอกจริงสามสิบสามความยาว ยี่สิบสอง ครึ่งสะโพกอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังมีกระดุมหลังหนึ่งเม็ดคอกลมไม่ไม่แคบนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้ทำมาห้าไซส์นะคะ คุณลูกค้าห้าไซส์สามสีนะคะ สีม่วงนะคะ สีขาวค่ะ ด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านหลังที่เป็นกระดุม